ก็มาดูปัญหาเฟืองคันสตาร์ทนะครับของตระกูล Yamaha นะครับที่รูดมันจะรูดยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันใกล้ๆนะครับผมจะกดคันสตาร์ทให้ ดูนะครับว่าเวลาเฟืองมันวิ่งออกมาขบแล้วมันขบยังไงมันทำงานยังไงนะครับแล้วมันรูดยังไงเนี่ยอันนี้เฟืองมันไม่วิ่งออกมานะครับเฟืองไม่วิ่งออกมามันก็เลยรูดนะครับแต่ถ้าเฟืองมันวิ่งออกมามันก็อย่างเงี้ยมันก็จะขบนะครับมันก็จะขบทำให้ชุดคลัตช์มันหมุนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยมันก็สตาร์ทได้นะครับ แต่การที่มันฟรีทิ้งไปก่อนแล้วมันถึงมาขบได้นั้นมันทำให้มันเสียจังหวะนะครับมันเสียจังหวะแล้วรอบในการสตาร์ทมันก็จะน้อยลงนะครับเดี๋ยวเราก็ แกะออกมาดูสาเหตุกันเลยนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ โอเคนะครับก็นี่นะครับแกะออกมาแล้วนะครับนี่นะครับลองดูเฟืองนะครับนี่เห็นไหมครับเฟืองมัน โยกได้นะครับมันโยกได้ตัวนี้ มันทำให้เวลาเรากดคันสตาร์ทลงไปอย่างนี้นะครับเฟืองที่มันจะวิ่งออกมาขบนั้นบางทีมันอาจจะขัดกันนะครับมันมีระยะรุนเยอะมันขัดกันเนี่ยนะรุนเยอะมันขัดมันก็เลยทำให้มันออกมาแล้วมันไม่ขบนะครับมาติดกับเฟืองตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราแกะดูกันนะครับว่ามัน มีการสึกหรอยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับตรงนี้ถ้ามองดูดีๆนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่านะครับจากสายตาผมนะครับผมมองเห็นเหมือนมันมีร่องรอยการสึกนะครับการสึกร่องตรงเนี้ยกลับมาขบตรงเนี้ยมันมีร่องรอยการสึกบางทีมัน สึกไม่เท่ากันหรือว่าเกิดจากการที่เราเปลี่ยนอะไหล่ ทีละชุดนะครับคือว่าไม่ได้เปลี่ยนเป็นชุดเดียวกันคือเอาของคันอื่นมาใส่อย่างเงี้ยเรายำอะไหล่กันอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะเปลี่ยนของใหม่ถ้าให้ดีนะเปลี่ยนของใหม่ก็เปลี่ยนทั้งชุดได้เลยนี่จะดีมากเลยนะครับมันก็จะทำให้ตัดปัญหาที่ว่าเฟืองมันขบแล้วก็ไม่ลงรอยกันนะครับ อันนี้ผมก็ได้ของมือสองมานะครับเดี๋ยวเอาของมือสองให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันนะครับจับดูตรงนี้ก่อนนะครับเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยระยะรุนมันเยอะนะครับนี่เห็นไหมครับ เยอะแล้วเดี๋ยวดูของมือสองที่ได้มาทั้งชุดอย่างนี้ถ้าผมจะเปลี่ยนผมก็จะเปลี่ยนของมือสองนะครับนี่เห็นนะครับนี่จับดูระยะรุนจะน้อยกว่านะครับเนี่ยนะครับเนี่ย จะน้อยกว่าถ้าเทียบแล้วนะครับมันก็มีนะครับแต่มันน้อยกว่าแล้วพอเรามาดูเฟืองนะครับ การสึกของเฟืองนะครับสวยกว่านะครับสวยกว่าอันเมื่อกี้นี้เดี๋ยวอันเมื่อกี้นี้หยิบให้ดูนะครับ หยิบให้ดูนะครับถ้าสังเกตดูดีอันนี้ของเดิมนะครับจะมีร่องรอยเห็นไหมครับ ร่องรอยแต่อันนี้ไม่มีนะครับอันนี้ยังไม่มีเลยนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะ เอาอันนี้ใส่ไปแล้วก็ ดูกันเลยนะครับว่าอาการดีขึ้นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เวลาใส่นะครับ เฟือง สตาร์ทนะครับ ตัวร่องสปริงตรงนี้ต้องให้เข้ากับตรงนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ต้องมาดันกับบริเวณนี้ด้วยนะครับ เรา ดันตัวนี้เข้าไปให้สุดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไอ้นี่
เจ็ดเครื่องซักผ้าค่ะ
เสร็จแล้วเราก็สปริงนะครับ ดันสปริงมาเกี่ยว สปริงก็เกี่ยวร่องตรงนี้นะครับ แล้วก็บูทก็ต้องใส่เข้าไปให้สุดให้ล็อกกับปลายสปริงอีกด้านหนึ่งด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว เฟืองก็ต้องเข้าไปสุดด้วย ตรงนี้ก็ต้องหมุนฟรีได้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เวลาหมุนเครื่องแล้วเฟืองสตาร์ทไม่หมุนตามนี่ แสดงว่าเข้าสุดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็มาทดสอบกันนะครับ ก็ใส่เฟือง คันสตาร์ทชุดใหม่ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาคันสตาร์ทมาใส่ลองนะครับ ต้องใส่ในตำแหน่งของเดิมที่เราใช้นะครับ เพราะว่าตำแหน่งคันสตาร์ทนี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูถ้าเกิดว่าเราถอยลงมาตรงนี้มากให้มากๆเข้าทำให้รอบในการสตาร์ทมันน้อยนะครับ มันก็เฟืองมันก็วิ่งออกมาขบไม่ได้นะครับ อันนี้มันยังถือว่าก็ยังน้อยไปนะครับ แต่ก็ น่าจะพอได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็ลองกดคันสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่เห็นนะครับ วิ่งออกมาแล้วเห็นนะครับปุ๊บน่าเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับ นี่วิ่งออกมาแล้วนะครับ มันต้องมีระยะทางให้เฟืองมันวิ่งออกมานะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีรอบที่เฟืองมันวิ่งออกมา มันก็จะทำให้ไม่วิ่งออกมาขบนะครับ พอวิ่งออกมาขบปุ๊บเครื่องยนต์ก็จะหมุนอย่างนี้นะครับ พอเวลาติดแล้วก็กลับเข้าไป มันก็จะแยกออกจากกันนะครับ ก็โอเคนะครับ คงจะ พอเป็นแนวทางแก่เพื่อนๆได้นะครับ ที่เจอปัญหาเฟืองคันสตาร์ทกดแล้วฟรีและรูดนะครับ ก็แก้ปัญหาจุดที่ชุดเฟืองคันสตาร์ทนี่เลยนะครับ ถ้าให้ดีเปลี่ยนก็เปลี่ยนยกชุดเลยนะครับ ถ้ามีนะครับ ถ้าไม่มีก็จำเป็นจริงๆ แยกอะไรก็ต้องแยกนะครับ แต่ถ้าได้ของมือสองมาทั้งชุดใหม่ๆ สภาพเฟืองสวยๆก็น่าใช้นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ